ต้นโพธิ์
ครับผม
เป็นคู่เคียงกับพระพุทธเจ้าของเรา บรรดาพี่น้องทั้งหลายอาจจะ ไม่เคยทราบมาก่อนว่าต้นโพเป็นยังไง ถึงที่ไหนก็ปลูกต้นโพปลูกต้นโพ ดั้งเดิมของต้นโพที่จะเป็นต้นไม้ที่สำคัญขึ้นมานี้เกิดมาจากไหน ต้นเหตุเกิดมาจากพระสิทธัตถราชกุมาร คือพระพุทธเจ้าของเรานี่เองที่ทรงบำเพ็ญ ทุกขกิริยาทุกขกิริยามาเป็นเวลาสี่สิบเก้าวัน วันนั้นเป็นวันที่ท่านตรัสฉันตอนเช้า นะเสด็จมาประทับอยู่ที่ต้นโพใหญ่นี่นะ ก็มีนางสุชาดา นำข้าวมธุปายาสไปถวายท่าน ก็เป็นสี่สิบเก้าชิ้นเหมือนกัน ท่านก็เสวยหมด แล้วทรงปลงพระทัยว่า คราวนี้เราจะต้องบำเพ็ญ อานาปานสติใต้ร่มไม้ร่มนี้ ที่นั่งของเรานี่เป็นที่ตรัสรู้หนึ่ง เป็นที่ตายของเราหนึ่ง เราจะไม่ลุกจากที่นี้โดยยึดหลักอานาปานสติที่เห็นว่าถูกต้องกับพระทัยเรียบร้อยแล้ว ปรงพระทัยลงที่จะนั่งภาวนาในที่สถานที่นั่นให้ได้ตรัสรู้ธรรมขึ้นมา ท่านจึงได้ประทับนั่งอยู่ใต้ร่มโพ นั่นแหละ นายโสธิยพราหมณ์พราหมณ์เอา หญ้าคาแปดกำมือไปปูถวายท่าน ท่านก็นั่งเจริญ อานาปานสติ เราสรุปความเลยว่า จนได้ตรัสรู้ขึ้นเป็นพระพุทธเจ้า ปรากฏแก่โลก มาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ใต้ร่มโพร่มใหญ่นั้นแหละเพราะฉะนั้นร่มโพกับพระพุทธเจ้าจึงเป็นของคู่เคียงกัน เราจึงเคารพเพราะเป็นสถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะ